สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก้าวจะพาไปจ่ายบัตรเครดิตของธนาคาร KTC นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่แอพพลิเคชัน SHOPGENIX นะคะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนไปที่ ร้านค้านะคะ ตรงนี้ค่ะ เอามือกดเข้าไปค่ะ เมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนดูข้างล่างนะคะ วันนี้ครูก้าวจะพาไปจ่ายที่ Shopee นะคะ ไปจ่ายบัตรเครดิตที่ Shopee กันนะคะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนอ่านรายละเอียดตรงนี้ให้ครบถ้วนนะคะ เพราะว่ารายละเอียดตรงนี้นะคะ จะเป็นเงื่อนไขที่ Shopee เขามีให้กับทาง User ทุกคนนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ จะเป็นคะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุดนะคะ ที่เราได้รับนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นจำนวนคะแนนนะคะที่จะแสดงใน 72 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กี่ชั่วโมงนะคะ กี่วันนะคะ เราจะได้รับการอนุมัติเงินนะคะ ให้ทุกคนอ่านให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะคะ ให้มาดูว่าหมวดหมู่อะไรนะคะ ที่เราได้รับคะแนน และหมวดหมู่อะไรที่เราไม่ได้รับคะแนนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราอ่านจบแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดเข้าสู่ Continue to App นะคะ ตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าสู่ Continue to App นะคะ ระบบของ SHOPGENIX นะคะ เขาก็จะเชื่อมต่อกับระบบของ Shopee นะคะ ให้ทุกคนนะคะกด รับส่วนลดนะคะให้เรียบร้อยนะคะ เลื่อนมาดูตรงจ่ายบิลเติมเงินนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะคะ เมื่อทุกคนกดเข้ามานะคะ วันนี้นะคะครูก้าวจะพาไปจ่ายบิลค่าบัตรเครดิตนะคะของ KTC ให้ทุกคนกดเข้าไปตรง บิลค่าบัตรเครดิตนะคะ กดไปเลยค่ะ ให้ทุกคนกดเข้ามานะคะ เราก็เลื่อนดูนะคะว่าบัตร KTC นะคะอยู่ตรงไหนนะคะ ข้างล่างสุดนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน
ให้กดไปค่ะ
ครูก้าวนะคะจะไปสแกน พาไปสแกน QR code นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปเอา QR code นะคะกับ จดหมายนะคะที่ทางธนาคารนะคะเขามีส่งให้เรานะคะ หรือเรานะคะสามารถไปเอา QR code นะคะได้กับที่ทางแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้นะคะครูก้าวนะคะ เอามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้ทุกคนสแกนนะคะ เมื่อสแกนแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบนะคะจะให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ให้เราใส่จำนวนเงินนะคะที่เราจะต้องจ่ายนะคะ วันนี้นะคะครูก้าวจะมาจ่าย 24,318.18 บาทนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะกดตรงนี้เลยนะคะชำระเงินตรงนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วให้เรานะคะเลือกวิธีการชำระเงินนะคะ วันนี้นะคะครูก้าวจะพาไปชำระที่ Mobile Banking นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็ ครูก้าวเลือกเป็น Pay with K Plus นะคะ ให้ทุกคนกดไปค่ะ เมื่อทุกคนเข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะเช็คนะคะว่าหมายเลขบัตรเครดิตนะคะ ถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ 15 บาทนะคะ แล้วก็ยอดบิลที่เราชำระนะคะ แล้วก็เราชำระผ่านนะคะ Mobile Banking Pay with K Plus นะคะแล้วให้เรานะคะชำระตอนนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเราเสียค่าธรรมเนียมต้อง 15 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราหักลบกบหนี้กันแล้วนะคะ เราจะได้คะแนนนะคะ มากกว่าค่าธรรมเนียมที่เราเสียไปนะคะ สุดคุ้มแล้วค่ะทุกคน ให้เรากดเข้าไปตรงชำระตอนนี้เลยนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาชำระตอนนี้นะคะ เขาก็จะเชื่อมต่อไปยังนะคะ แอปพลิเคชันของ K-Banking นะคะ ก็ให้เรานะคะใส่ password นะคะ ใส่ password ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็จะเชื่อมต่อกันนะคะ เมื่อเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ เขาก็จะบอกเรานะคะว่าเราชำระอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ครูก้าวนะคะ วันนี้นะคะจะชำระยอดบัตรเครดิตนะคะ อยู่ที่ 24,333 บาทนะคะ .18 นะคะ บวกค่าธรรมเนียมไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้กดต่อไปค่ะ เมื่อเรากดต่อมาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะบันทึก ช่วยจำนะคะ ครูก้าวก็จะเขียนว่า ค่าบัตรเครดิตค่ะ เดือน พฤศจิกายนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดยืนยันนะคะ เมื่อเรากดยืนยันแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะหักจาก K-Banking ของเรานะคะ หักจากบัญชีของเรานะคะ เมื่อหักแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาจะเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เรานะคะไปดูตรงหน้าแรกของสินค้าดิจิทัลนะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงรายละเอียดคำสั่งซื้อนะคะ เพื่อที่เรานะคะจะต้องยืนยันยอดคำสั่งซื้อด้วยนะคะ ทุกคนต้องยืนยันทุกครั้งนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดจะยกเลิกโดยอัตโนมัตินะคะ ให้ทุกคนมากดตรงนี้นะคะ ตรงคำสั่งซื้อที่ได้รับตรงนี้นะคะ กดไปนะคะ แล้วเขาจะขึ้นให้ว่ายืนยันนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่ายืนยันค่ะ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบนะคะ เขาก็จะหักเงินนะคะ ทำการหักเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะไปอยู่ในช่องของ การชำระเงินสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะให้ทุกคนกด back กลับไปนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาเช็คตรงนี้นะคะ เขาก็จะหักบัญชีแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาเช็คตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เข้าไปค่ะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่สินค้าดิจิทัลตรงนี้นะคะ เอามือคลิกเข้าไปค่ะ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกเรานะคะว่าเมื่อสักครู่นะคะที่เราชำระบิลไปนะคะสำเร็จแล้วเห็นไหมคะแล้วเขาก็จะบอกจำนวนเงินนะคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราชำระไม่สำเร็จนะคะ ข้อมูลจะมาค้างอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วข้อมูลจะไปถูกตรงยกเลิกนะคะ และเราอย่าลืมมาเช็คทุกครั้งนะคะ ข้อมูลจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อมูลจะต้องอยู่ตรงสำเร็จตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเช็คทุกครั้งไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะไม่ได้ชำระค่าบัตรเครดิตนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนนี้ หรือเดือนถัดๆไปนะคะ เราจะเสีย ค่าธรรมเนียมค่าดอกที่ทางบัตรเครดิตนะคะ เขาจะเรียกเก็บกับเรานะคะเรานะคะอย่าลืมมาเช็คตรงนี้ทุกครั้งนะคะ เมื่อเราเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรามั่นใจว่าข้อมูลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะกลับมาค่ะ back กลับไปนะคะ back กลับไปตรงแอพพลิเคชัน Shop Genix นะคะ แล้วก็มาตรงล็อกนะคะ เราต้องมาดูทุกครั้งนะคะ เราต้องมาเช็คทุกครั้งเลยว่าที่เราเข้าไปเนี่ยเมื่อสักครู่เราได้เข้าผ่าน Shop Genix หรือเปล่านะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้คะแนนนะคะ ทุกคน เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะคะที่ครูก้าวนะคะ จ่ายค่าบัตรเครดิตไปนะคะ เขาจะบอกว่า ตรงนี้นะคะพศนะคะ เดือน วัน เวลานะคะ แล้วก็นาทีนะคะ แล้วแอปที่เราเข้านะคะก็คือแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองนะคะทุกคนแสดงว่าเดี๋ยวอีกประมาณ 72 ชั่วโมงนะคะ คะแนนนะคะก็จะเข้านะคะ แล้วเดี๋ยวครูก้าวนะคะ จะเอามาให้ดูนะคะว่าเราได้คะแนนกันที่เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะถ้าใครสนใจจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนรถ ผ่อนบ้านนะคะ จ่ายค่าบัตรเครดิตได้เงินคืนนะคะ สามารถทักครูก้าวกลับมาได้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ